สวัสดีค่ะ Leon Mad Around นะคะ วันนี้จะพามากินที่ห้องอาหารสเตลล่าชั้น 79 ของตึกใบหยก2นะคะ ตอนนี้เราก็มาเอาตั๋วซื้อตั๋วนะคะ เพื่อเข้าไปในตึกนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกินเราจะมาชมวิวของชั้น 84 ของตึกก่อนนะคะ นี่บรรยากาศของโรงแรมนะคะนี่เราได้ตั๋วมาละแล้ววันนี้เราไปกัน 5 คน นี่คือทางขึ้นที่จะไปชมวิวของชั้น 84 นะคะ เราก็จะต้องเดินขึ้นไป นี่ก็จะมีภาพคนที่สามารถวิ่งขึ้นมาถึงบนนี้ด้วยความรวดเร็วของทุกปีเลย นี่บรรยากาศของชั้น 84 ค่ะ วิวสวยมาก แต่ว่าวันนี้โชคไม่ดีเลย มีหมอกควันพิษเยอะเกินไปหน่อย เราเลยมองไม่เห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครของเรานะคะ สูงมาก บรรยากาศดีมาก เราไม่ต้องเดินนะคะ ตรงพื้นมันจะเป็นคล้ายๆกับเครื่องอัตโนมัติที่หมุนเลย หมุนหนึ่งรอบแล้วเราก็ลง มานี่ค่ะ ห้องอาหาร Stella Palace นะคะ วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ราคา 1,250 บาท ของเยอะมาก ตอนนี้พนักงานกำลังพาเราไปนั่งที่โต๊ะของเรานะคะ เห็นไหมวันนี้โห หมอกควันเยอะจริง เป็ดปักกิ่งอันนี้ดีมาก คือเขาทำสดๆเลยแล้วรสชาติดีจริงๆ นี่นะคะ เป็ดปักกิ่ง เราสั่งแล้วเขาก็ทำให้นะคะ อันนี้เป็นหมูหันค่ะ หมูแดงนะคะ หมูแดงก็อร่อยมากเลย หมูแดง อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่จักรพรรดิค่ะ ปลาเก๋าปลากระพงจักรพรรดิเหมือนกัน เป็นเป่าฮื้อนะคะ อันนี้เป็นเป่าฮื้อ พายเป่าฮื้อ มีพายเป่าฮื้อ อันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็เป็นหอยนางรมสด เราสามารถสั่งข้าวต้ม มีข้าวต้มหลายอย่างเลย มีข้าวต้มเป่าฮื้อ เป็นโจ๊กเป่าฮื้อด้วย มีโจ๊กเป่าฮื้อ และนี้ก็จะเป็นของเย็นนะคะ เป็นออเดิร์ฟ เป็นนี่เป็นลายอาหารญี่ปุ่นนะคะ มีหลายชนิดเลย เต็มไปหมด จะบอกว่าคุณภาพอาหารเขาดีมาก ใช้ได้เลย อันนี้เป็นกุ้งเผาค่ะ เป็นพวกทะเลปิ้งย่างนะคะ นี่กุ้งนึ่ง ปูนึ่ง หอยหวานนึ่ง หอยหวานก็สด ปลาหมึกนึ่ง อันนี้ก็เราก็ตักแล้วให้เขาทำนะคะ เราก็เลือกอาหารที่เราอยากจะกิน แล้วเขาก็จะทำให้เรานะคะ อันนี้เป็นติ่มซำทอดนะคะ มีหลายอย่างเหมือนกัน ติ่มซำเต็มไปหมดเลย
ดูดีมาก นี่เป็นเป่าฮือน้ำแดง
มีซุปเป่าฮื้อ แล้วก็ต้มแซ่บเป็ดนะคะ
ต้มแซ่บเป็ด
อันนี้เป็นกุ้ง พริกไทยเกลือ เหมือนเกลือกับพริกนะคะ ผัดเกลือพริก มีอาหารเยอะมาก แล้วนี่คืออะไร ติ่มซำค่ะ อร่อยมาก ติ่มซำของที่นี่อร่อยมากจริงๆ มีหลายอย่างเลย มีหลายชนิดมาก นี่มีเก็บเป็นอะไรนะฮะเก๋า อันนี้เป็นหูฉลามนะคะ แล้วก็มีลายขนมหวาน ลายขนมหวานก็เยอะ มีทุเรียนด้วย มีข้าวเหนียวทุเรียน โอนี้แปะกล้วย ข้าวเหนียวทุเรียน แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นอะไรนะ บัวลอยน้ำขิงนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง มีไอศกรีม มีผลไม้ด้วยนะคะ คุ้มอ่ะ บอกเลย 1,250 บาท กับวิวกรุงเทพมหานคร และอาหารที่ ดีอร่อย
อันนี้ผัดหมี่อะไรนะ
อันนี้ผัดหมี่นะคะ
หมี่ฮกอะไรนะฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ
กุ้งเหรอเดี๋ยว
นี่ ขนมจีบกุ้ง
ลูกค้าทานแล้ว
อันนี้เป่าฮื้อ ซุปเป่าฮื้อ อันนี้ ติ่มซำ อันนี้เป็นอะไรนะ หูฉลามนะคะ เป็ดปักกิ่งค่ะ ข้าวต้มทะเลนะคะ
จานใหญ่ มันเยอะใช่ไหมใช่ถ้าเกิดมันสั่งพอดีเดี๋ยวก็จะได้เก็บจาน
กุ้งเผา อันนี้ปลาแซลมอน อันนี้กุ้งซอสส้มนะคะ อันนี้ ปลานึ่งมะนาวค่ะ อันนี้สเต็กปลากระพงนะคะ น่ากินมาก ราดหน้ากุ้งค่ะ อันนี้แหลมนะคะ เนื้อแกะ สเต็กหมู อันนี้เป็นซี่โครงหมูนะคะ
นี่อะไร
ปลาหมึกทอดกระเทียม สะโพกนางฟ้าค่ะ อันนี้สะโพกนางฟ้าเป็นเนื้อแกะนะ เอ้ยเป็นเนื้อเป็ดค่ะ
อะไรนะ
ปูผัดผงกะหรี่ อันนี้ผัดซอสเสฉวนนะคะ ทะเลซอสเสฉวน ลูกชิ้นจักรพรรดิ อันนี้หยกเขานะคะ ก็คือหมู3ชั้นนะคะนึ่งในผักกาดดองนะคะ
แพ้ที่
อันนี้ขาเป็ดค่ะ
เยอะมากเลยนะเนี่ย
ขาห่าน อันนี้ขาห่าน แล้วก็หอยหวาน ปลาหมึก ข้าวต้มหอยนางรมนะคะ ข้าวต้มหอยนางรม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Leon Mad Around ด้วยนะ
นี่บรรยากาศของร้านนะคะ คนเยอะมาก
ขอบคุณมาก
แต่พนักงานบริการให้5ดาวเลย พนักงานบริการด้วยใจจริง
ลืมไปอีกนิดนึง
อันนี้
เมนูนะคะ
เราก็สามารถสั่งได้นะคะสั่งอันนี้เป็นเมนูนะคะสำหรับอาหารที่เราสามารถสั่งได้นะคะ
คนละ 1,250 บาทนะคะ ที่ห้องอาหาร Stella Palace นะคะ
มีเยอะเลย
จะบอกว่ามันนุ่มเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน
โอ้นี่แปะกล้วยนะคะ
ไม่คุ้มหรอกเด็กๆอ่ะ
บัวลอยน้ำขิงค่ะ